นี่คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะคุณแม่คนนึงเขามาร้องสื่อแล้วก็ร้องทนายคลายทุกข์บอกว่าลูกเขาเนี่ยเอาจริงๆเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะแต่ว่าน่าจะถูกซ้อมทรมานตอนระหว่างควบคุมตัว นะคะเขาก็เลยกระโดดหนีระหว่างคุมตัว จนหัวเนี่ยฟาดพื้นพิการติดเตียง นี่เหตุการณ์นี้คุณแม่ค่ะมาร้องสื่อแล้วก็ร้องทนายคลายทุกข์ นางจารีชิ้นพงศ์ค่ะก็เปิดภาพลูกชายชื่อว่านายแดนไทยอายุสี่สิบปีสภาพเนี่ยก็นอนติดเตียงนะคะมีเครื่องช่วยหายใจสายระยงระยางพร้อมเล่าให้คุณนฤชากมุตโยธินเนี่ยค่ะ เล่าให้ฟังบอกว่า สาเหตุที่ลูกชายต้องนอนอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะว่าถูกตำรวจสภ.หัวหินสิบเอ็ดนายจับกุมในคดียาเสพติดปีห้าแปดแล้วก็อ้างว่าลูกชายเนี่ยกระโดดรถกระบะหลบหนีระหว่างถูกจับกุมแล้วก็หัวฟาดพื้นหมดสติเลยต้องผ่าตัดด่วนแล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่ตอนนั้นนะคะนี่ตอนนี้อาการน่าจะดีขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะก็มีการทำกายภาพบำบัดไป ซึ่งคุณแม่เนี่ยเชื่อว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะแม่ไม่เชื่อว่าลูกเนี่ยกระโดดรถหนีระหว่างคุมตัวแต่คิดว่าน่าจะถูกตำรวจอุ้มไปซ้อมทรมานที่เซฟเฮาส์มากกว่า เพราะอะไรเพราะว่าเจอรอยแผลช้ำบริเวณลำคอแล้วก็แผ่นหลังค่ะ นอกจากนี้ในคืนเกิดเหตุเนี่ยหลังตำรวจคุมตัวลูกชายมาที่บ้านพักที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อค้นหาของกลางแต่ไม่เจอยาเสพติดนะคะตำรวจก็เลยขอคุมตัวไปสอบปากคำต่อซึ่งคุณแม่จารีบอกว่าให้คุมตัวไปที่สภ.หัวหินและตัวเองจะเดินทางตามไปด้วยแต่พอไปถึงกลับไม่เจอลูกชายไงจนกระทั่งผ่านไปชั่วโมงหนึ่งตำรวจเนี่ยโทรศัพท์แจ้งมาว่าลูกเขาอะกระโดดลงจากรถระหว่างควบคุมตัวทำให้หัวฟาดพื้นหมดสติอ่ะ นะคะแต่แม่เขาบอกเขาไม่เชื่อ แม่ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะระยะทางจากบ้านของแม่เนี่ยไปที่โรงพักหัวหินแค่ห้าร้อยเมตรเองค่ะ ทำไมถึงใช้เวลาเดินทางร่วมหนึ่งชั่วโมงแล้วหายไปไหน ประกอบกับเส้นทางจากบ้านมาโรงพักหัวหินเนี่ยช่วงเวลาประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มถ้าหากว่าลูกชายกระโดดลงจากรถตำรวจจริงก็ต้องมีชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวเห็นหรือเปล่าอ่ะคุณแม่ต้องเข้าสังเกต หลังเกิดเหตุตำรวจชุดจับกุมทั้งสิบเอ็ดนายเข้ามาขอโทษและพยายามเข้ามาเคลียร์นะคะโดยยื่นข้อเสนอแบบนี้ว่าอ่ะ จะไม่ดำเนินคดีลูกชายในคดียาเสพติดนะ ซึ่งที่ผ่านมาตัวเองก็ได้ยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่อหน่วยงานต่างๆแล้วแล้วก็ฟ้องเอาผิดตำรวจทั้งสิบเอ็ดนายแต่คุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่คุณแม่ต้องเจอก็คือว่า คดีถูกยกฟ้องเนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอว่ามีการซ้อมทรมานจริงนะคะ
ไม่เคยมาคุยเลยว่าเจ๊จะเอายังไงจะทำยังไงถ้าแต่มันก็พูดว่าความผิดอยู่ที่มันประมาทไปหน่อยหนึ่งโจถึงได้เป็นแบบนี้วันที่ยกฟ้องตำรวจมาพูดนิคมคมเจนมาพูดข้างแม่นี่ว่าความผิดพลาดอยู่ที่เขาความผิดพลาดอะไรเราก็ไม่รู้แต่ก็พูดมาคำเดียวว่าความผิดพลาดอยู่ที่เขาโจถึงได้เป็นแบบนี้
ด้านทนายคลายทุกข์นะครับทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้เปิดเผยจากการตรวจสอบรายละเอียดของคดีนี้นะครับว่ามันมีพิรุธอะไรบางอย่างแน่นอนคือทนายเดชาบอกว่ามีพยานคนสำคัญที่ถูกจับพร้อมกับผู้เสียหายในคืนวันเกิดเหตุที่สามารถเบิกตัวมาเป็นพยานได้นะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกลับไม่พูดถึงคล้ายๆว่าเหมือนช่วยกันปกปิดส่วนสำคัญของคดีหรือเปล่าทำให้ไม่มีพยานหลักฐานเอาผิดกับฝั่งของผู้ต้องหาได้
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวทีมงานทนายคลายทุกข์นะครับจะช่วยเหลือผู้เสียหายของเคสนี้เตรียมเอาผิดกับตำรวจชุดจับกุมนะครับเรื่องของการปล่อยปละละเลยขณะที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาด้วยซึ่งนะครับเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดแม้ว่ายังไม่มีการพิสูจน์ทราบว่านะครับว่าเป็นจริงหรือเปล่าแต่การคุมตัวหรือว่าการจับกุมเนี่ยต้องรอบคอบรัดกุมมากกว่านี้การที่ให้ผู้ต้องหากระโดดรถหนีระหว่างที่จับกุมเนี่ยถือว่าเป็นความผิดของตำรวจเลยนะฮะไปฟังเสียงทนายเดชาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
คือตอนนี้คดีมันแพ้ไปแล้วทางอาญาเนี่ยมันก็ลำบากแล้วมันก็เหลือแต่เพียงว่าตอนนี้ก็คือว่าไงตกตกแน่นอนเพราะตำรวจก็ยอมรับแล้วว่ามันตกแต่อ้างว่ากระโดดเองนะนะคราวนี้ปัญหาคือว่าเอ่อถ้าเกิดป้องกันดีๆควบคุมตัวดีๆเนี่ยมันก็ไม่ตกเพราะเวลาเราจับจับจับผู้ต้องหามาสังเกตไหมแม้กระทั่งจับพวกเสพมาให้คนเสพนั่งตรงกลางด้านหลังประกบแซนด์วิชเนี่ยนะก็หนีไม่ได้หรือนั่งสองคนด้านท้ายก็ต้องเอากุญแจมืออ่าของคนร้ายกับของใครตำรวจติดกันมันก็กระโดดไม่ได้ไงนะครับแต่ว่าเนี่ยการแบบนี้ถือว่าเป็นการงดเว้นไหมนะละเว้นไหมไม่กระทำการจนเป็นเหตุให้เขาตกจากรถอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปสู้กันต่อไป
ทีนี้การดำเนินการหลังจากนี้ค่ะทนายเดชาก็บอกว่าต้องยึดไปตามหลักฐานข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ซึ่งตำรวจรับสารภาพในเบื้องต้นแล้วว่าผู้ต้องหากระโดดหลบหนีระหว่างการจับกุม ทีมงานทนายคลายทุกข์ก็จะยื่นฟ้องศาลทุจริตและประพฤติมิชอบส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นผลโดยตรงให้ผู้เสียหายบาดเจ็บหรือพิการต้องฟ้องสำนวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องความรับผิดนะคะฐานละเมิดอำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งต้นสังกัดเนี่ยก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่ะค่ะที่จะถูกฟ้องร้องเรื่องของทางแพ่งแล้วก็เรียกค่าเสียหายต่อไปประเด็นก็คือว่าหลักฐานเนี่ยสำคัญนะ
ครับ
คือคุณแม่เขาบอกว่ามีตำรวจเข้ามาพูดคุยเพื่อจะมาไกล่เกลี่ยขอเคลียร์นะคะแล้วประเด็นก็คือว่าพยานอีกคนนึงที่อยู่ตอนที่เขากระโดดลงไปแต่ตำรวจไม่พูดถึงเนี่ยแหละ
อืม
แต่ตรงนี้ยากนิดนึงเพราะว่าการรวบรวมพยานหลักฐานนะตอนนั้นเนี่ยไม่รู้มันมันจะยังเหลืออยู่ไหมนะคะ
ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง